คณะเจ้าภาพใจพระในค่ำคืนนี้ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพรักพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี แล้วก็ชาวตลาดฐานเพชร แล้วก็ เจ้าของตลาดนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับอุปกรณ์การแสดงได้ติดตั้ง แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ ทางบ้านชมไลฟ์สดนะครับ ก็ จากศิลปินฝ่ายหญิง และฝ่ายชายในทีมงาน ถ้าช่วงนี้พร้อมแล้ว เราขอโชว์ในชุด ที่มีชื่อว่า เชิงสิงห์ รับชมรับฟังได้ณ โอกาสนี้ครับ เสียงปรบมือให้กับศิลปินด้านหน้าเวทีด้วยจ้า นำโดยพระเอกน้องตัวรุ่งอรุโนไทยน้องบาสลูกท่าเรือและน้องนิว ขอบคุณนะครับที่ห่วงใยน้องตัวเมื่อคืนรถตกข้างทาง ก็เสียหายพอสมควรครับรถแต่ตัวไม่เป็นอะไรก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ขับรถระมัดระวังนะครับถนนลื่นฝนตกบ่อยฝากไว้ด้วยครับจากทีมงานศรรามน้ำเพชร
พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิง ในทีมงานครับพี่น้อง ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชม ในเพจของแบงค์สอนนะครับ ฝากช่วยกันกดติดตามช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพสำหรับในคืนวันนี้ สำหรับร้านเจ๊ติ๊กหมูสด ร้านบาบูอินเตอร์ไพรส์นะครับได้จัดงานแก้บน ให้กับบุตรชาย น้องบุญนายครับพี่น้อง ขอบคุณประธานเจ้าของตลาดคุณพ่อมานัส หัสกิจคุณแม่พงษ์หัสกิจผู้บริหาร คุณน้อย สำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ วิธีงานไหว้ครูศรราม น้ำเพชรเริ่มแล้ว จัดกันที่วัดท่าการอง ช่วงตอนเย็นสามสิบเอ็ดมีพิธีสวดมนต์เย็น กลางคืนชมการแสดงลิเก รวมศิลปิน นำทีมโดยนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย ดวงแก้วรุ่งท่าเรือพระเอกนักกลอน พรเทพพรทวี คุณปนัดดาอยู่ยั่งยืนนะครับ และอีกมากมายครับพี่น้อง เช้าวันที่หนึ่งกันยาเริ่มพิธีครอบครูไหว้ครู กลางคืน ชมการแสดงลิเกศรรามน้ำเพชร เสนอเรื่องใหม่เลยครับพี่น้อง เรื่องพระอภัยมณีนะครับพี่น้อง เฮ้ย
ถือซะว่าไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับในงานไหว้ครูปีนี้ทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับจะนำไปนะครับทำบุญกันนะครับไปร่วมบุญกันเยอะๆนะครับ
และใครที่จะชมไลฟ์ปิดก็ทักไปที่เพจแบงค์สอนได้เลยครับพี่น้อง รายได้ร่วมกันทำบุญ เฮ้ย
แล้วก็วันที่แปดกันยานะครับครบรอบหนึ่งปีในการจากไปของพระครูมนรักนะครับแสดงที่
ใช่ใช่
ในฮอลล์เซ็นทรัลอยุธยานะครับ สนใจ นะครับสอบถามราคาเรื่องบัตรได้เลยนะครับเสนอในท้องเรื่องพันท้ายนรสิงห์ฝากสองงานนี้ไว้ด้วยครับนะครับวันที่สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งและวันที่แปดกันยานี้นะครับไปชมไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ วันที่แปดแสดงในฮอลล์ของเซ็นทรัลอยุธยาเลยสนใจติด ต่อสอบถามเรื่องบัตรได้นะครับ
และก็อย่าลืมครับร้านโคจิบุฟเฟ่
เสียงปรบมือกับศิลปินด้านหน้าเวทีด้วยจ้า
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้กับศิลปิน ขอบคุณความรัก ขอบคุณความศรัทธา ขอบ